บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะและนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูกวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะในวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2564 นะคะจากคาบที่แล้วใช่ไหมลูกอุมมีได้ให้เราทำตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมนะคะทำการทดลองใช่ไหมคะลูกอุมีจะให้เราทำการทดลองเรื่องอะไรคะ เรื่องการดูดน้ำของรากและการลำเลียงน้ำของลำต้นนะคะในสัปดาห์ที่แล้วอุมีให้เราทำคำถามก่อนทำกิจกรรมแล้วนะคะแล้วเราก็พอจะเห็นวิธีการคร่าวๆแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้อุมีจะพาเราไปทำการทดลองกันนะคะ ส่วน ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะอุมีก็มี ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะจะให้กับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผ่านวิดีโอกันเลยนะคะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกัน วิธีการทดลองกันนะคะอุมีลืมไปเลยศัพท์นะคะศัพท์ อักษรตัวแรกสำหรับวันนี้นะคะก็คือ B นะคะอักษรตัวแรกสำหรับวันนี้ก็คือ B นะคะอักษรตัวที่สองนะคะก็คือ E นะคะอักษรตัวที่สองก็คือ E นะคะอักษรตัวแรก B อักษรตัวที่สอง E นะคะโอเคอุมีให้ไป2ตัวอักษรนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้อุมีจะให้ดูทริคเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับเรานะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการทดลองกันเลยค่ะโอเคนะคะ ไปชมกันเลยค่ะลูก
สลามอะลัยกุมค่ะนักเรียนวันนี้อุมีจะพานักเรียนมาหาต้นกระสังนะคะมาหาต้นกระสังข้างๆบ้านอุมีเลยเห็นไหม ข้างๆบ้านอุมีเลยนะคะมีต้นกระสังแต่ว่า นะคะ แล้วต้นกระสังมันเป็นแบบไหนนะ อุมีดูแล้วต้นคล้ายๆต้นกระสังนะคะอุมีจะบอกให้ก่อนนะคะอันนี้ไม่ใช่กล้องนะที่อุมีเปิดให้ดูนะคะไม่ใช่กล้องนะคะแต่ว่าเป็นแอปแอปหนึ่งอุมีอยากจะแนะนำให้นักเรียนดูนะคะเป็นแอปที่เอาไว้หาชื่อของต้นไม้หรือว่าชื่ออะไรก็ได้ที่เราอยากจะรู้จักนะคะแอปนี้นะคะนักเรียนเห็นหน้านี้แล้วใช่ไหมแอปนี้นะคะมีชื่อว่า Google Lens ค่ะ Google Lens นักเรียนเห็นไหมคะลูก เดี๋ยวมีจะกดไปที่ Google Lens นะคะ ไปที่แอป Google Lens นะคะ ก็จะเจอหน้านี้นะคะวิธีการก็คือเมื่อเราอยากจะทราบว่าสิ่งของที่เราอยากจะค้นหานะคะเป็นอะไรนะคะลูกเราก็สามารถใช้แอปนี้ ให้ดูในโทรศัพท์เรานะคะว่ามีหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าใครมีก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราอยากจะรู้ว่าต้นพืชที่เราสงสัยเนี่ย ใช่ชื่ออะไรบ้างนะคะหรือสิ่งของอะไรต่างๆที่เราไม่รู้จักเราก็สามารถที่จะใช้แอปนี้นะคะในการค้นหาแทนการค้นหาด้วยการพิมพ์ค่ะลูกต่อไปเดี๋ยวอุมีจะลองส่องนะคะต้นอุมีสงสัยคิดว่าต้นนี้น่าจะเป็นต้นกระสังนะดูว่าเขาจะบอกว่าต้นนี้เป็นต้นอะไรนะคะลูก เดี๋ยวมีจะให้นักเรียนดูนะคะ คล้ายต้นกระสังแล้วนะเดี๋ยวดูว่าแอปนี้จะสามารถบอกชื่อถูกหรือเปล่านะคะ กดไปเลย กดค้นหาค่ะ โอเค มันขึ้นมาให้แล้วนะคะที่ขึ้นมามันเขียนว่า ผักกระสังนะคะผักกระสังลองไปส่องลองส่อง ต้นอื่นดูนะว่ามันจะขึ้นว่าผักกระสังด้วยหรือเปล่า อันนี้นะคะอันนี้ข้างบ้านอุมีนะดูว่ามันจะขึ้นว่าอะไร ใช่ไหม ขึ้นว่ากระสังเหมือนกัน มันก็จะขึ้นมาด้วยเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะก็คือ Peperomia pellucida นะคะลูกอันนี้เป็นชื่อของต้นกระสังนะคะแปลว่าต้นนี้เราก็จะเอามาใช้ในการทดลองวันนี้นะคะโอเค ใครมีแอปนี้สามารถเอาไปค้นหาชื่อผักผลไม้หรืออะไรต่างๆที่เราสนใจได้นะคะ Google Lens ค่ะลูกGoogle Lens นะคะโอเคนะสำหรับวันนี้เดี๋ยว เราจะไปทำการทดลองกันนะคะ โอเคนะเดี๋ยวเมย์จะเอาต้นนี้กลับไปทำการทดลองนะคะลูกโอเคค่ะ
ตอนนี้อุปกรณ์การทดลองของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย อุปกรณ์นะคะ มีต้นกระสังนะคะ ต้นกระสังนะ ต่อไปมี บีกเกอร์ใช่ไหมคะลูก แต่อุมีใช้เป็นแก้วแทนนะ เราอยู่ที่บ้านจะได้หาง่ายๆนะคะ แต่บ้านใครมีบีกเกอร์ก็สามารถเอาบีกเกอร์มาใช้ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องซีเรียสนะคะ อะไรที่เอามาใช้ได้ก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ อุมีใช้แก้วแทนนะคะ ลูกมีอะไรอีก มีน้ำนะคะ มีน้ำ มีสีผสมอาหารสีแดงนะคะ แล้วก็อุมีใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดนะคะลูกโอเคนะคะ เดี๋ยวอุมมีจะแนะนำผู้ช่วยของอุมมีค่ะลูก ผู้ช่วยของอุมมีนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยนะคะลูกไหนขอเห็นหน้านักวิทยาศาสตร์ของอุมมีหน่อยค่ะลูก
ชมหน้านักวิทยาศาสตร์ผู้ช่วยอุมีนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
Muhammad.
ชื่อเต็มลูกชื่อ
Muhammad ติดได้
อยู่ชั้น
ป.4/1
ป.4/1 นะคะ ผู้ช่วยอุมมีในวันนี้นะคะลูกเดี๋ยวผู้ช่วยอุมมีจะช่วยอุมมีทำการทดลองนะคะขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกทำอะไรเอ่ย ขั้นตอนแรกนะคะ เอาสีผสมอาหารสีแดงนะคะ ตัดใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะลูก ใส่ลงไปในน้ำเลย ใส่ให้หมดเลยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เขย่าสีให้เข้ากันนะคะเขย่าสีให้เข้ากันนะต่อไป เอาสี เทใส่ลงไปในแก้วน้ำนะคะซึ่ง ใส่ลงไปขนาด100มิลลิลิตรนะคะอาจจะ ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะคะกะให้2แก้วเนี่ยเท่ากันนะคะลูกให้2แก้วเท่ากันนะคะตอนนี้เพื่อนเทลงไปแล้วนะคะ เพื่อนเทน้ำสีแดงลงไปในแก้วทั้ง2ใบแล้วนะคะเป็นแก้วที่1แล้วก็แก้วที่2โอเคค่ะต่อไปนะคะเอาผักกระสังนะคะต้นกระสังตัดราก1ต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งต้องตัดไหมคะ
ไม่
ไม่ต้องตัดนะคะแก้วที่1ใส่ต้นกระสังที่มีรากแล้วก็แก้วที่2ใส่ต้นกระสังที่ไม่มีรากนะคะโอเค เก่งมากค่ะ แค่นี้การทดลองของเราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นในวันพุธนะคะเราจะมาดูผลการทดลองว่าเป็นอย่างไรโอเคตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์ของอุมีคิดว่านักเรียนน่าจะจำกันได้นะคะเพื่อนเราเองปรบมือให้เพื่อนเราด้วยนะคะเก่งมากเลยค่ะโอเคนะคะสำหรับการทดลองวันนี้ก็แค่นี้เองค่ะลูกกลับไปทำที่บ้านนะคะหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปส่งมาให้อุมีนะคะถ่ายรูปแก้ว2ใบนี้ส่งมาให้อุมีนะคะอุมีเช็คชื่อตามคนที่ส่งนะคะง่ายๆนะส่วนผลการทำกิจกรรมนะคะผลการทำกิจกรรมเดี๋ยวเรามาบันทึกผลกันในวันพุธนี้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะการทดลองก็
Gua malu. Jangan drama dalam ni dalam video.
เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ
โอเคนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองผ่านไปแล้วเมื่อกี้นะคะลูก ให้เราถ่ายรูปนะคะ การทดลองของเรานะคะ แล้วก็ส่งมาให้กับครูประจำชั้นนะคะ ถ่ายรูปการทดลองที่เราทำนะคะ ลูกส่งให้กับครูประจำชั้น เป็นยังไงบ้างคะ การทดลองง่ายๆที่สามารถทำเองได้ที่บ้าน สนุกไหมคะลูก สนุกนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราสังเกตนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของต้นกระสังนะคะ ระหว่าง ต้นที่ มีรากกับต้นที่ไม่มีรากนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ลูกให้เราสังเกตนะคะ ต้นกระสังนะคะ ต้นที่มีรากกับต้นที่ไม่มีราก มีความแตกต่างกันอย่างไร และต้นที่มีรากกับต้นไม่มีรากเนี่ยมีความแตกต่างจาก ก่อนที่เราจะเริ่มใส่ลงไปในน้ำสีแดงอย่างไรนะคะ ที่อุมีสังเกตเมื่อกี้นะคะ ก็คือก่อนที่อุมีจะ ใส่ต้น กระสังลงไปในแก้วที่ เป็นน้ำสีแดงนะคะ ลูกต้นกระสังมีส่วนที่เป็นสีแดงอยู่ไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะลูกให้เราสังเกตของเราเองนะคะ ว่ามีหรือเปล่านะลองสังเกตนะคะ และหลังจากเราสังเกตแล้วจำภาพนั้นหรือถ่ายไว้ก็ได้นะคะ ลูกจำภาพก่อนที่จะทำการทดลองนะคะ และพอเราทำการทดลองเสร็จนะคะ ก็มาเปรียบเทียบดูนะว่าระหว่าง ก่อนทำกับหลังทำมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ต้นที่มีรากกับต้นไม่มีรากมีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ให้เรา ขยันสังเกตบ่อยๆนะคะ แล้วมาบันทึกผลการทำกิจกรรมในวันพุธนี้นะคะ วันนี้ให้เราสังเกตก่อนนะ วันนี้ให้เราสังเกตก่อนนะคะ พรุ่งนี้สังเกตก่อนนะ และวันพุธนี้นะคะ อุมีจะให้เรามาบันทึกผลการทำกิจกรรมกันนะคะ วันนี้ยังไม่ต้องบันทึกนะคะ ลูกให้เราถ่ายรูป การทดลองของเราส่งมาให้อุมมีก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ ลูกเดี๋ยวอุมมีจะให้อักษรตัวที่ 3 ก่อนนะคะ อักษรตัวที่ 3 ก็คือ A นะคะ อักษรตัวที่ 3 ก็คือ A อักษรตัวที่ 4 ก็คือ K อักษรตัวที่ 4 ก็คือ K นะคะ อักษรตัวที่ 5 นะคะก็คือ E อักษรตัวที่ 5 ก็คือ E นะคะ อักษรตัวที่ 6 นะคะ อักษรตัวที่ 6 ก็คือ R อักษรตัวที่ 6 ก็คือ R นะคะอีกครั้งหนึ่งอักษรตัวที่ 3 คือ A อักษรตัวที่ 4 คือ K อักษรตัวที่ 5 คือ E อักษรตัวที่ 6 คือ R สำหรับคำศัพท์ในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ตัวอักษรนะคะ ให้เราไปหาความหมายหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น แอบไปดูรูปด้วยนิดนึงนะคะ ว่าคำนี้เนี่ยมีรูปเป็นคำศัพท์ของอะไร แล้วก็การใช้งานแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ เผื่อที่เราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะลูกโอเคนะคะสำหรับวันนี้สุดท้ายท้ายสุดจริงๆแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ ลูกแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ดี ใครดูแลดีแล้วก็ให้ดูแลดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดแถวบ้านเรายังไม่ดีขึ้นนะคะ ยังไม่ดีขึ้น ถ้าเราดูแลสุขภาพตัวเองดีนะคะ และสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราก็จะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ Learn from Home กันต่อไปนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมละหมาดให้ครบ 5 เวลานะคะ แล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะคะ ขอให้เรารอดพ้นจากโรคระบาดโควิด -19 นะคะ ขอให้เราได้กลับมาเจอกันเร็วๆนะคะ ลูก อุมมีคิดถึงนักเรียนทุกคนของอุมมีเลยค่ะสำหรับวันนี้อุมมีพอแค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์